สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาสอนการ ล็อกรหัสนะฮะ <coughs> ล็อกรหัสหน้าจอ นะครับ ส่วนใครที่ยังทำไม่เป็นนะฮะ เดี๋ยวผมสอนนะ มาดูเลยครับ ขั้นแรกนะฮะ ให้เข้าไปที่ ตั้งค่านะครับ การตั้งค่า แล้วก็ เข้ามาหาคำว่าความปลอดภัยนะครับ แล้วก็มันจะเขียนว่าบนสุดเลยนะ ล็อกหน้าจอ ของผมทำเป็นเลื่อนอยู่ นะล็อกหน้าจอก็คลิกเข้าไปเลย กดเข้าไป ค่อยเลือกนะฮะ ไม่มีคือไม่มีเลย แบบพอเปิดเครื่องมา ก็จะแบบอยู่ในหน้าจอแบบไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ถ้าเกิดเลื่อนนี่ก็ต้องสไลด์เอานะ แต่ถ้าเกิดปลดล็อกด้วยเสียงนี่ใช้ไม่ได้ครับ แล้วก็รูปแบบก็ มันก็จะเป็นอย่างนี้รูปแบบ เป็นอย่างนี้ให้ตั้งเอามั่ว นี่ตั้งเอามั่วๆนะ ไหนก็ได้นะ โอเค นี่นะครับ แล้วก็อันนี้ อันต่อไปผมไม่รู้นะ ส่วนรหัสผ่าน ก็จะให้ตั้งเอาเองนะ ตั้งเลยครับสมมติว่าผมจะตั้งว่า ทีเซีย แล้วก็ TZhe Humz นะฮะแล้วก็กดดำเนินการนะครับ แต่ผมไม่ เพราะผมไม่ชอบครับขี้เกียจจำ นะฮะ นี่ครับ เท่านี้เองครับ แม่ เสร็จแล้ว นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องใหม่ได้เลย ลองดู นะครับ โอ้ย โอเค สวัสดีครับ